แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้ Bike DIY นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามรับชม Bike DIY นะครับ ก็คลิปจักรยานช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงนะครับ จะไป เน้นเรื่องของทำเซ็นทรัลล็อกรถตู้นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงวิธีการตั้งเกียร์ Restrospect นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์หนึ่งคูณสิบสามนะครับผมก็ใบจานหน้าใบเดียวนะครับ ตัวนี้เคยมีอาการโซ่ตกมา แล้วก็เวลาเราปรับเกียร์ขึ้นสุดเนี่ย มันจะเหมือนกับ ขาตีนผีไปถูซี่นะครับ มันจะดังแป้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 งนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับ ขาตีนผีบางช่วง ไปถูเข้ากับซี่ลวดนะครับ มีอาการดังแป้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 งนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลย มาดูตำแหน่งที่เราจะปรับก่อนนะครับ ว่ามีน็อตตัวไหนที่ต้องการปรับบ้างนะครับ ทั้งหมดจะมีน็อตอยู่สามตัว หนึ่ง สอง แล้วก็สามตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ High นะครับ ปรับ High คือเอาไว้ปรับตีนผีสำหรับโซ่อยู่ในตำแหน่งของ เฟืองตัวเล็กสุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันตกออกมาด้านนี้นะครับ ไม่ให้โซ่ตกนั่นเอง แล้วส่วนเฟือง ตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ปรับโลนะครับ ไม่ให้โซ่ตกเข้าไปในฝั่งของซี่ลวดนั่นเองนะครับ ก็สองตัวนี้จะแยกกันชัดเจนนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้นะครับ ปรับระยะของ การโค้งตัวนะครับ นะฝั่งของ shifter นะครับ shifter ด้านในเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมี ตัวปรับ ความตึงสายได้นะครับ ปรับหมุนได้นะครับ ถ้าเราหมุนหมุนเข้าหาจักรยานนะครับ หมุนเข้าหาจักรยานนะ นี่ผมอยู่หน้าจักรยาน อันนี้จะเป็นการหย่อนสายนะครับ ถ้าเราต้องการตึงสายให้หมุนออกมาด้านหน้าจักรยานนะครับ อันดับแรกเลยให้เรามาดูชุดเฟือง พูเล่นะครับ ตัวพูเล่เนี่ยให้มันตรงเข้ากับเฟืองตรงนี้นะครับ สังเกตแนวโซ่นะครับเนี่ยให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับสกรูตัวนี้นะครับที่เป็นน็อตไฮนะครับ ถ้าผมหมุนเข้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับตีนผีมันจะวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาเฟืองที่สองเห็นไหมครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะลองปรับเข้าให้ดูเห็นไหมครับ ตีนผีมันจะหมุนเข้านี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเราปรับเข้าเยอะเกินไปเนี่ยเฟืองมันไม่สามารถที่จะลงมาที่เฟืองสุดท้ายได้นะครับนี้ต้องปรับให้แนวแนวโซ่มัน ตรงที่สุดมันเอียงอยู่นะครับ ผมจะคลายกลับมานะครับ ตรงนี้ต้องปรับให้ตรงก่อน อ่าเสร็จแล้วเราลองปั่นดูนะครับ ลองกด shifter นะครับนี่ อ่าขึ้น กดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งอ่ากดลงกดลง กดลงอ่าขึ้นลงได้ปกตินะครับ ขึ้นกดขึ้นกดขึ้น ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าอ่าปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่นะ ถ้าเกิดว่ามันมันหย่อนจนเกินไปมันจะขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันหย่อนนะครับ ตัววิธีการปรับตัว shifter นะครับ หมุนหมุน ให้สายมันหย่อนนะครับ กดขึ้นเห็นไหมครับกดขึ้นแล้วนะแก๊กแล้วแต่ไม่ยอมขึ้นเห็นไหมครับถ้าเรากดสองครั้งมันถึงจะขึ้นใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้ก็ให้เราทำการตึงนะครับอ่ามาตึงสายตรงนี้โดยการหมุน หมุนมาด้านหน้านะครับนี่ถ้าเราอยู่ด้านหน้าจักรยานเนี่ยให้เราหมุนออกมาทางด้านนี้นะครับ หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ หมุนประมาณสัก สองสาม รอบแล้วลองไปปั่นดูอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าแล้วลองปั่นดูอ่าคันนี้จะขึ้นได้ครับ อ่าขึ้นได้แต่จะมีการวิ่งลงอยู่นะครับ ขึ้นได้แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะเหมือนขึ้นบ้างไม่ขึ้นมากขึ้นช้านะครับนี่ ขึ้นช้าเห็นไหมบางทีก็ขึ้นช้าบางทีก็ขึ้นเร็วนะครับ ก็ให้เราเพิ่มความตึงสายขึ้นอีกประมาณ สักสามคลิกนะครับนะครับ อ่า ถ้ามันตึงมากมันจะเป็นยังไงครับถ้ามันตึงมากกดครั้งเดียวมันจะกระโดดนะครับ กระโดดแบบนี้เลยนะครับถ้าตึงมากนะครับมา นี่ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ลองไล่ขึ้นเฟืองใบห้าสิบดูนะครับ นี่ ไปเรื่อยนะครับ อ่าไม่ได้ครับอย่างเงี้ย นะครับดังแรงมากเลยนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างที่ขึ้นเฟืองใบห้าสิบแล้วมันดังลั่นขนาดนี้นะครับเมื่อตีนผีวิ่งเข้าไปชนกับซี่นะครับทุกคนเราก็ต้องมาปรับจูนน็อตตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือตัวเนี้ยถ้าเราคลายออกตีนผีมันจะวิ่งเข้าไปหาซี่นะครับถ้าเราหมุนเข้านะตีนผีมันจะวิ่งออกมานะครับ อ่าลองดูกันนะครับทุกคน ปรับเกียร์ขึ้นไป อ่าเฟืองสุดท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แต่ว่าส่วนหนึ่ง ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกว่ารถคันนี้โซ่ตกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตีนผีมาดูนะครับ เวลาโซ่ตกเนี่ย โซ่ไปขูดเข้ากับขาของตีนผี มันก็เลยทำให้มีน็อตตัวหนึ่งมันฉีกออกมาเอ้ยไม่ใช่น็อต ขาตีนผีเนี่ยมันฉีกออกมานะครับเห็นไหมมันฉีกเป็นรอยออกมาตรงนี้ผมต้องใช้ตะไบนะตะไบมาตะไบให้มันหายไปนะครับ สังเกตดูก็ได้ง่ายๆเห็นไหมเห็นไหม ซี่มันจะมาไหมตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับ ตรงนี้นี่เองนะครับที่ทำให้มันกรึ๊ดแล้วเรามาปรับละเอียดกันอีกอีกทีนึงนะ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ขัดแรงนะครับเพราะมันเป็นอลูที่แบบว่าไม่ไม่ได้มีความหนาแน่นอะไรมากนะครับ ไม่ได้แข็งมากไม่ได้ ถูยากมากนะครับก็ขัดให้มัน จมลงค่อนข้างเยอะจนเรียบนะครับ เพราะว่าเป็น เนื้อเหล็กที่มันฉีกแยกตัวออกไปนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะนะมันก็ลองนะครับลองก่อน เดี๋ยวเราจะมาปรับกันอีกทีขึ้นไปห้าสิบนะครับ มีเสียงนะครับกึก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 นะครับ ให้เราทำการปรับสกรูตัวนี้นะครับ ผมจะขันเข้านะ ขันเข้านะครับทุกคน ขันเข้าจนเสียงมันหายไปนะครับ อ่าแล้วก็ปั่นลองดู ยังยังมีอยู่นะครับ ขันเข้าไปอีกครับพอขันเข้าเนี่ย ตีนผีเนี่ยขาตรงเนี้ยนะครับขาตีนผีเนี่ยมันจะขยับออกมาทางด้านนี้นะครับขยับออกมาให้เราขันทีละน้อยถ้าใครปั่นแล้วโซ่มันตกเข้าไปด้านในนะเข้าเข้าไปในซี่ลวดนะครับ ก็ให้ทำการปรับตัวนี้เข้านะครับผมอ่า มันจะเป็นตัว ช่วยดันไม่ให้ตีนผีเนี่ย มันเกินเกินฟันห้าสิบนะครับ อ่าเห็นไหม เริ่มหายแล้ว แต่ก็มีนิดนึง เป็นจังหวะแก๊กแก๊ก หมุนอีกนิดนึงละเอียดนะครับปรับละเอียดมาก ปุ๊บ อ่าครับประมาณทีละ ครึ่งรอบนะครับ ก็รู้สึกว่าจะได้แล้วนะลองลองลง ลงใหม่ อ่า อ่า เดี๋ยวจะลองขึ้นดูนะ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะ เนี่ยครับ เนี่ยครับได้ปกติแล้ว นี่ถ้าถูกใจวิธีการตั้งเกียร์ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามรับชม Bike DIY ครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ